พีซีแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับน้ำตาลก็ต้องมารีวิวรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะพามาชมนะคะคูโบต้า MU 5501 นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังนี่เป็นผานใหม่นะคะ ถ่ายแบบยังไม่กลับกล้องก่อนนะคะ นี่ ผานหลังเป็นผานใหม่นะคะ ผาน6 ใบ 24 อันนี้สภาพด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวพาชมรอบคันรถกันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 61 นะคะ คันนี้วันนี้นะคะ น้ำตาลจะพามาจัดโปรนะคะ ลดราคา จากราคาติดป้ายนะคะ 405,000 บาทนะคะ 405,000 บาท วันนี้จัดโปรลดราคานะคะ เหลืออยู่ 395,000 บาทนะคะ 395,000 บาท พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาคูโบต้ารุ่นใหญ่นะคะ 55 แรงก็ขอแนะนำนะคะ ร้าน PC Tractor อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ราคาเบาๆ สภาพสวยๆนะคะ อันนี้ก็จะติดโคลนหน่อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เอาไปรีวิวการทำงานนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะใส่ไว้ช่วงท้ายคลิปนะคะ ของการทำงานของ 55 แรงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลขออนุญาตกลับกล้องสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้เห็นรอบตัวรถแบบชัดๆนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ MU 5501 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบรุ่นใหญ่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทาง เข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม หรือใช้เบอร์โทรตัวนี้นะคะ แอดไลน์เพื่อขอรายละเอียด หรือวิดีโอคอลเพื่อดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 นะคะ 0816004753 ค่ะ เดี๋ยวดูสภาพท้ายรถอีก ครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ PTO เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ สภาพด้านหลังก็แห้งๆไม่รั่วไม่ซึม ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟหลัง ไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ หลังก็เป็นขายใหม่นะคะ ยางนี้เป็นยางเดิมนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 61 อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าผานหลังนะคะ คันนี้ราคาติดป้าย 405,000 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรลดราคานะคะ ก็จะเหลืออยู่ 395,000 บาทค่ะ 395,000 บาทนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของน้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าน้ำตาลพูดผิดพูดถูกนะคะ ในส่วนตรงไหนน้ำตาลก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการแนะนำนะคะคูโบต้า MU 5501 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ